จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นเหตุนะครับ หยกนำโชคหยกมงคลนะครับ หยกกำแพงเมืองจีนนะครับ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ลองดูครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องภูผาเหมยนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมหยกนะครับหยกนำโชคนะครับหยกมงคลนะครับหยกกำแพงเมืองจีนนะครับเขาเรียกหลายชื่อนะครับ แต่วันนี้ครับช่องภูผาเหมยนะครับของเรานะครับนำเสนอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ทุกเจ็ดวันทุกเจ็ดวันหยกมรกตงามขนาดนี้นะครับ แล้วก็มีต้นเล็กๆนะครับ ที่เราเพาะไว้นะครับหนึ่งปีนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งปีดูครับดูดู ได้ได้สองคืบแล้วนะครับสองคืบครับ ดูครับ วิธีนะครับวิธีใส่นะครับก็แค่ ทุกหนึ่งอาทิตย์นะครับรดราดนะครับ น้ำยี่สิบลิตรนะครับ น้ำยี่สิบลิตรเห็นไหมครับถังยี่สิบลิตรของเรานะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ยี่สิบลิตรนะครับ แล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ แดงไหมครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็ใส่ลงไปนะครับหนึ่งขวดนะครับ ใส่หนึ่งขวดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งขวดเล็กหกสิบ หกร้อยขออภัยนะครับหกร้อยซีซีนะครับครึ่งลิตรนะครับท่านผู้ชมครับ เราเทเลยนะครับ เทลงเลย แดงไหมครับ แดงสวยงามมากนะครับ เทลงหมดเลยนะครับ เทลงหมดเลย เทลงหมดเลยนะครับ เทหมดเลยนะครับ เทหมดแล้ว ง่ายๆครับ แดงเลยนะครับ แดงอย่างมากนะครับ แดงอย่างมาก แดงอย่างมากครับ เห็นไหมครับ แดงไหมครับ แดงอย่างมากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะครับ อายุนะครับประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับ สูตรของเราแดงนะครับ อยากรู้สูตรไหมครับ ดูดูสูตรก่อนนะครับ สูตรทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรนี้นะครับผงชูรสหนึ่งนะครับ ไข่ไก่หนึ่งนะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ น้ำปลานะครับเห็นไหมครับ น้ำปลาก็หนึ่งเหมือนกันนะครับกะปิก็หนึ่งนะครับ แล้วก็ใครมีก็ใส่นะครับ กุ้งฝอยนะครับบดละเอียดหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แล้วก็ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อาหารครับ ก็ทิ้งไว้นะครับ สูตรนี้นะครับ เราต่อหัวเชื้อนะครับ ไม่ใช่สูตรหัวเชื้อ เราก็ใส่ หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปสามช้อนหรือสี่ช้อนนะครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ที่เราเห็นนะครับ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็รดราดเลยนะครับ เดี๋ยวไปรดราดนะครับ เราพาท่านผู้ชมไปรดเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับเราตักเลยนะครับ นี่แดงครับแดงอย่างมากเลยแล้วก็รดที่โคนก่อนนะครับแล้วก็ข้างบนนะครับข้างบนรดราดอย่างนี้ครับ เห็นไหมสวยงามมากใหญ่มาก เกือบเมตรแล้วนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนติเมตรแล้วความสูงก็ประมาณนะครับ เจ็ดสิบนะครับต้นใหญ่นะครับ ดูครับ ใช้เป็นประจำนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้สูงนะครับเห็นไหมครับอันนี้สูงครับ บนสีนะครับออกสีได้ดีมาก แล้วก็ต้นเล็กเหมือนกัน ต้นเล็ก ได้หนึ่งปีนะครับเนี่ยหนึ่งปีได้สองคืบแล้ว ก็ตักอีกนะครับแดงไหมครับ รสราดครับ รสราดแบบนี้แบบนี้ครับ แบบนี้ครับต้นเล็กเพิ่งจะขยายครับ เห็นไหมครับเราทำแบบนี้นะครับบ่อยๆนะครับทุกเจ็ดวันทุกเจ็ดวันนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นำสาระน่ารู้นะครับ เรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยหมักได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ